โอ้โห สายเขียวฮะ รถยอดนิยมนะครับ วันนี้เอามาจอดเรียงหน้าร้านมีทั้งรถซ่อมรถขายนะครับ นี่เลยคันแรกนี่วิกเตอร์นะครับ ตัวใบพัดเลยนะครับสวยๆเลย สองหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองฮะเดี๋ยวรอชมรีวิวนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็วิกเตอร์คันนี้นะครับรอท่อนะครับ เค อาร์ คันนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ขายถูกๆกันเลยครับ แล้วก็ เค อาร์ คันนี้ก็ สองหมื่นกว่าบาทเช่นเดียวกันครับวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี สองหมื่นกว่าบาท อ่ารอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวมารีวิวช่วงเย็นนะครับว่าคันไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เอาใจสายเขียวกันหน่อยวันนี้ขายกันถูกๆเลย รอชมฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเทอร์โบแม็กกันนิดนึงนะ เดี๋ยวรอรีวิวนะช่วงเช้าดิแดดมันร้อน โอ้ สุดยอดเสียง เครื่องโคตรเงียบเลย อ่าอันนี้แค่แค่คันแรกนะครับ สองหมื่นกว่าบาทครับ เตรียมตังค์ไว้ได้เลยครับ วิกเตอร์เทอร์โบแม็กครับตัวนี้ โอเคฮะติดตามด้วยครับฟ้าใสไรเดอร์ วี สอง นะครับ